สวัสดีครับรัดคอหมูย่างครับ เมื่อนี้ พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ เบิ่งงัวงัวงามครับงัวงามเมื่อนี้ ครับ บักลำไยครับโอ้งามครับลำไย พอ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย พ่อหมาพันธุ์แพงๆเฮามาเบิ่งงัวครับ เจ้าของงัวครับพ่อการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเบิ่งงัวพ่อการครับ โอ้ พันหยังพ่อการนี่
เป็นพันธุ์ลูกกระทบ จากบามัน
ลูกกระทบ
ผสมบาซิน
ลูกกระทบ จากบามัน
แม่น
ผสม
ผสมบาซิน
บาซินครับโอ้งามครับพี่น้องเอ้ย หูไหม โอ้ใจเย็นๆเด้อ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนนี่ดี
เวียซื่อๆ
จักปีแล้วพ่อการนี่
ประมาณห้าปี
ห้าปีแล้ว เลี้ยงยากป่ะพ่อการ
ก็เลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยง คอกบ้านๆงัวพ่อพันธุ์บ้านๆเลี้ยงง่ายๆ
คอก ครับผม อ๋อเลี้ยง
เลี้ยงง่ายกินง่าย
เลี้ยงเลี้ยงไว้ผสมพันธุ์
เลี้ยงไว้เป็น
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่พ่อการนี่
เป็นพ่อพันธุ์
อืมพ่อพันธุ์ ราคาราคาเคาะให้ฟังเนี่ย
ราคาที่เอามาเริ่มต้น อยู่ที่ แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่นพี่น้อง หู หูกับดังซ้ำกันนะครับโอ้งามครับงามครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ โอ้พ่อพันธุ์ เอาไว้ผสมพันธุ์ที่จังไดพ่อกัน ให้เพิ่นติดต่อมาคือเฮาเฮา
โทรติดต่อมา
เพิ่นผู้เพิ่นที่มีงัวแม่แล้วเพิ่นที่
งัวแม่งัวแม่ขึ้นก็เอาไปผสมให้
อืมเขาเจ้าติโทรมาหาเฮาเอง
แม่
เฮานี่หน้าที่เอาไป
เอาไปผสม
ผสมพันธุ์ครับเดี๋ยวลุงรัฐจะพารอบเบิ่งข้างครับ ผสมพันธุ์คิดจังไดพ่อการนี่
แล้วแต่ระยะเส้นทาง
แล้วแต่ระยะเส้นทางแต่พ่อการวะโทษนะครับ
เริ่มต้นที่หนึ่งพันบาท
เริ่มต้นพันบาทขึ้นไปเนาะพ่อการ
แม่
เฮาเฮาเอาไปเอง
เอาเอาไปเองไม่ต้องเอา วัวตัวเมียมา
โอ้โทรมาพ่อการไป
แม่
พร้อมผสมพันธุ์ได้เลย
พร้อมผสมให้เลย
งัวเนาะบ่มันคน
<laughs>
พ่อการว่างัวงัวไม่เกี่ยวกับคน <laughs> โอ้งามอีหลีพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างหลังพี่น้องเบิ่งข้างหลังโอ้ได้งัวงาม ครับสองตัวพี่น้องเอ้ยสองตัวพุ่นตัวหนึ่ง ตัวพุ่นเดี๋ยวพ่อกัน
ตัวตัวนั่นเขาก็อายุเขาก็สิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือน
ยังผสมบ่ท่าน
อืม
บ่ท่านได้ร่องผสม
อันนั้นกับตัวผู้คือกัน
เป็นตัวผู้คือกัน
เดี๋ยวเด้อ เราก็จำจำ <laughs> ซื้อพันธุ์บ่ได้ <laughs> โอ้สูงสูง
ลูกกระทบคือกัน
ลูกกระทบคือกันเอามาเบิ่งตัวนั้นน้ำครับ
นั่นเป็น
ไหนๆก็เบิ่งตัวอ้ายแล้ว อันนี้พันธุ์ไหนพ่อกันนี่
ตัวนี้ลูก เจ้าของเก่าเขาบอกว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง ลุงรัฐบ่ฮู้นะครับพี่น้องฮู้กะ
เคเอฟสามหนึ่ง
ฮู้แต่พอพอการลองฮู้อยู่ดอก
เป็น ออกมาเป็นลูกกระทบ
อืมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่แม่เป็นออกแม่ออกบาซิน
แม่ออกบาซินท่านพ่อการว่า โอ้เพิ่น
หนังนาซายใหญ่เพิ่น
อืม
อายุเพิ่งสิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือน ยังยังยังผสมพันธุ์บ่ได้ยังเป็นพ่อพันธุ์บ่ได้
แม่น
โอ้งามงาม มันก็ติดขอกของเขาไกลบ่ได้ <laughs> เอาเบิ่งข้างหลัง
ทางคุณ
เบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลัง เออ โอ้
เดี๋ยวนี้สูงร้อยห้าสิบกว่าเส้นแล้ว
สูงสูงห้าร้อยห้าสิบกว่าจักบาทว่ากันนี่
ตัวนี้เอามาแต่อายุ บ่ท่านถึงปี
บนถึงปี
ในราคาห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวอ้ายนี่แสน แสนเอ็ด แม่นบ่พอกัน
แม่น
แสนเอ็ดอยู่มาพอกันได้จักปีแล้วนี่
อยู่น้ำสองปี
สองปี อาหารหลักๆพอกัน ผู้
หญ้า
หญ้าหญ้าใดหญ้าธรรมชาติเนี่ยหญ้าเขาปลูก
ธรรมชาติ
หญ้าธรรมชาติ
ก็ได้หญ้าปลูกก็ได้หลักๆนี่ก็คือหญ้าธรรมชาติ
อืม อืม
หาเกี่ยว
หัว หาเจียวเอา
ไม่กิน
โอ
แบบธรรม้ชาติ
โอ้หมดแดง หัวอาหารมีบ่พอกันนี่ ได้ให้บ่
มีน้ำได้ให้น้ำอยู่
ได้ให้น้ำติ มันได้เขาใกล้บ่ได้ครับเออได้สู้เบิ่งโอ้ของแท้ของแท้พี่น้องของแท้ ขนาดพ่อน้องไส้ยังสิเมียนน้องไส้
ตั้งใส่กันอยู่เดียว
เอาเอาเอา
ถึงตัวหน่อยตัวใหญ่
โอ้งัวเพิ่นงามครับสองตัวสองตัว ตัวนี้ซื้อมาตอนน้อยๆเลี้ยงมาได้เดือนแล้วตัวน้อยน้อง
ตัวน้อยนี่
น้อง
เลี้ยงมาอยู่ ประมาณแปดเดือน
ส่วนส่วนมากที่เอาไว้ในคอกเพราะการที่เอาไป
เอาเอาเอาไว้ในคอก
เอาไว้ในคอกเขาเอาเอาเอาอาหารเนี่ยมาให้กินอยู่ในคอกเลย
เอาหญ้าเอาหญ้าเอา อาหารให้กินอยู่คอก
ครับอันนี้น้ำบ่ประกันนี่
น้ำ
อันนี้ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้ำครับน้ำให้กิน เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้ บ่ชัดอ๋ออันนี้น้ำน้ำต้องใส่ถังสิไว้ถังปูน เขาค่อยเติมน้ำอยู่เรื่อยๆ
ค่อยเบิ่งค่อยเติมน้ำแล้วก็ทายน้ำ
ทายน้ำให้เขาอยู่เรื่อยๆ
มันสกปรกก็ทายน้ำ
ครับเอาเบิ้งเบิ้งความงามของเพิ่นครับ คักอยู่คักอยู่
ตัว ตัวน้อย ตัวน้อยไผต้องการกัน
ปล่อย
ปล่อยให้
ปล่อยให้คือกัน ราคา
อยู่ประมาณ หก หมื่นห้า
หกหมื่นหาพ่อการว่าปล่อยผู้ใดอยากได้สนใจทักมาพี่น้อง เบอร์พ่อการเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
เจ็ดสองห้าหนึ่ง
เจ็ดสองห้าหนึ่งพ่อการว่า เทิงผสมพันธุ์เทิงขาย โทรมาเบอร์นี้บ่พ่อการ
โทรมาเบอร์นี้
ครับ โทรมาเบอร์นี้ แต่ว่าพ่อการทับนี่บ่ต้องโทร
<laughs> โทรบ่ได้เขาสิฮู้เบอร์
ครับผมครับผมเอาเอาเอา อันนี้หยอกหยอกพ่อการหยอก <laughs> ผ้าเบิ่งง่วงงามพ่อการครับเจ้าของเพิ่นครับ ครับผมเจ้าของเพิ่นครับ ง่วงงามครับอ่ะลุงรัดผ้าเบิ่งง่วงงามครับ ราคาแสนกว่าครับ พี่น้อง รัดผ้าเบิ่งอ่ะจบคลิปนี้เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ง่วงงามพอการพอกัน